สวัสดีครับพบกับเรา Coupleza นะครับผมดาร์คิดนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Dekaron Online นะครับก็วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาทำ quest ป้ายต่อจาก episode ที่แล้วนะฮะที่ผมแนะนำเพื่อนๆว่าให้ทำ quest ป้ายนะครับจนเลเวล 71 นะครับก็ quest นี้นะครับ จะเป็นการพาเพื่อนๆไปทำจาก 71 เนี่ยไปจนถึง 82 นะครับซึ่งมันจะเป็นอีก map หนึ่งนะครับ แต่จริงๆแล้วนะ quest ป้าย 71 เนี่ยมันทำยาวๆได้เลยนะยัน100ได้เลยเหมือนกันเพราะว่า มันเป็น quest ที่ใช้จำนวน monster ไม่เยอะมากนะครับแต่อันนี้ผมต้องเกริ่นก่อนโดยพาเพื่อนๆเนี่ยมาอยู่ใน map นี้นะครับก็จะเป็น map Revenge Ice Valley นะครับก็จะเป็น map ที่เราจำเป็นจะต้องมาทำ quest หลักนะครับ เพื่อผ่านไปยัง map ที่เราจะไปนั่นก็คือ ถ้ำ โนราร์กนะครับถ้ำโนราร์กเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่หรือว่าหลายๆคนเรียกว่านรกนะ ก็ วิธีการไปนะครับจริงๆเนี่ยเราจะเริ่มต้นที่จุดนี้ใช่ไหม เราสามารถ warp ไปก็ได้นะแต่ผมจะพาเพื่อนๆวิ่งไปดูบรรยากาศนิดนึงแล้วกันนะครับก็ ไม่ให้เสียเวลานะระหว่างวิ่งเนี่ย เกริ่นก่อนนิดนึงก็คือเพื่อนๆเนี่ยหลังจากทำ quest นะครับ quest ป้ายเนี่ยจนเลเวล71แล้วนะฮะก็ กด Q แล้วก็มาทำ quest หลักที่เมืองนี้ได้เลยนะเพราะว่า quest หลักที่เมืองเนี่ยมันจะใช้เวลาไม่ค่อยนานนะครับเพราะว่า มันจะเน้นแค่ quest หลักแล้วก็ quest ย่อยหน่อยๆนะครับไม่มี quest ป้ายด้วยนะดังนั้นใครมาหวังทำ quest ป้ายตรงเนี้ยเสียเวลานะครับแล้วก็ quest 100ตัวตรงนี้ก็ไม่น่าทำนะครับเพราะว่า NPC ตัวที่รับ quest จะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับซึ่ง มันจำเป็นจะต้องวิ่งมาไกลพอสมควรผมก็เลยไม่แนะนำให้เพื่อนๆมาทำ quest 100ตัวนะครับหรือว่า quest อื่นๆนะ ก็ 71 ค่อยมาทำ quest หลักแล้วก็ quest รองใน map นี้พอนะครับ ผมแนะนำอย่างนี้ดีกว่า ด้วย map นี้มันไม่มี quest ป้ายด้วยแหละนะครับมันก็ทำให้เราเก็บเลเวลลำบากนะครับ แล้วก็ monster เนี่ยค่อนข้างที่จะ มันกระจุกกันอยู่นะเพียงแต่ว่ามันอยู่กันเป็นแบบว่า สมมุติว่ามันจะมี monster ที่โจมตีระยะใกล้แล้วมันก็จะผสมกับ monster ที่โจมตีระยะไกลผมเลยไม่แนะนำว่า ควรมาเก็บเลเวล100ตัวที่ map นี้นะครับ โอเคถึงหน้าทางเข้าแล้วนะฮะอันนี้เราจะเข้าได้เมื่อเลเวล 71 นะครับ
당 신이 이 곳을 지나갈 만한 자격이 있는지 모르겠군.
โนราเคสนะครับหรือว่าถ้ำโนรานะครับเข้าไปเลย นะฮะถ้ำโนราเนี่ยมันก็จะมี quest หลักเหมือนกันแล้วก็ quest ย่อยเหมือนกันนะครับแนะนำว่า ให้พยายามทำให้เสร็จก่อนนะครับแล้วก็ โนรากเนี่ยมันจะมี quest ป้ายหลายจุดนะครับ จุดแรกจะอยู่ตรงนี้นะครับ จุดที่2จะอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ผมไม่แนะนำผมจะแนะนำจุดที่3ก็คือตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมวิ่งพาเพื่อนๆไปดูนะฮะ ซึ่ง quest ป้ายตรงนี้เนี่ยมันฆ่า monster เพียงแค่10ตัวเท่านั้นนะครับ แล้วก็ส่งนะ EXP เนี่ยเขาจะได้ 1,500,000 นะครับ ซึ่งถือว่าไม่มากไม่น้อยนะครับ จุดอื่นเนี่ยมันจะมีได้ 1.5 ล้านบ้าง 1.9 ล้านบ้างนะครับ ซึ่ง ผมมองนะไอ้ 1.5 ล้าน 1.9 ล้านเนี่ยมันต้องฆ่า monster ประมาณ หลายตัวนะครับ40ตัวบ้าง30ตัวบ้าง ซึ่งมันใช้เวลานะครับ แต่อันนี้ ฆ่า monster แค่10ตัวแล้วมันวิ่งนะครับ ระยะทางของการวิ่งส่ง quest เนี่ยมันใกล้ๆนะครับ ผมก็เลยแนะนำตรงนี้ดีกว่า นะครับผม มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า monster แล้วก็ ระยะทางเนี่ยมันไกลมากน้อยยังไงนะฮะ ก็รูปแบบการเดิน quest ก็เหมือนเดิมนะครับ อาศัยการลากนะ แต่ว่าถ้าเราเล่นตัวละครเดียวเนี่ย มันจะลาก monster ได้แค่3ตัวนะครับ ยกเว้นว่าเราจะเล่น summoner นะครับ พวก summon เนี่ยมันจะ มีลูกน้องนะครับ แล้วลูกน้องเนี่ยเขาจะถือเป็น1ตัว ให้เลือกนี่นะครับ นี่ quest Alchemist นะครับ ผมเลือกไปแล้วเนาะ เนี่ยมันจะได้รางวัล quest นะครับ เป็น EP 1.5 ล้านนะครับ แล้วก็ได้ เงินอีก 19,000นะครับ มีค่าผจญภัยอีก 1,500นะครับ ผมรับไปแล้ว ก็ตรงนี้นะครับ มันจะ มี quest guild ด้วยนะ ใครที่มีกิลก็อย่าลืมมารับนะครับ ส่วน quest อื่นๆนะครับ อย่างเช่น quest 100ตัวนะครับ กับ quest 500ตัวเนี่ยก็มารับที่ป้ายตรงนี้ได้เหมือนกันนะ มันทำให้เราสามารถรับ quest ได้จุดเดียวเลยนะ ยกเว้น quest 60,000 point นะครับ เราจำเป็นจะต้องมารับที่จุดนี้นะครับ ตรงร้านขายยานะครับ quest 60,000 point 60,000 point มันได้วันละครั้งใช่ไหมแล้วก็มารับแค่ครั้งเดียวนะครับ วิ่งมาไม่ไกลครับ วิ่งมาไม่ไกล ใครขี่ม้า ใครลากคนเดียวเนี่ยขี่ม้าจะสะดวกนะครับ เพราะว่า เราสามารถกดใน map ได้นะครับ มันวิ่งเองนะครับ นี่ตรงนี้เลยนะฮะ สังเกตว่าไม่ไกลนะครับ monster เนี่ย ถ้าเรามีเพื่อนๆในปาร์ตี้หลายคนเนี่ย เราสามารถลากทีเดียวครบ10ตัวได้เลยนะ แต่ผมมาคนเดียวไง มันเลยลากได้ไม่เยอะนะครับ ลากได้แค่3ตัว เดี๋ยวมอนมันหายนะฮะ ผมลากได้น้อยนะ โควต้าจำกัดนะครับ เอ๊ะกี่ตัวแล้ววะ8ตัวแล้วนะขาดอีก2ตัวนะครับ รู้สึกว่ามอนมันจะเดินไปนู่นนะครับใครที่รู้สึกว่ามอนตรงนี้เยอะนะครับเอ้ยน้อยนะครับเดินเข้าไปในห้องนะครับบริเวณนี้นะ ข้างในเนี่ยก็จะมีอีกเพียบเลยนะ จริงๆมอนมันหาไม่ยากนะครับแล้วก็อยู่เป็นประเภทเดียวนะครับแล้วก็เป็น monster ที่ โจมตีระยะใกล้นะครับพูดง่ายๆว่ายังไงก็วิ่งตามเรานะ ผมครบแล้ว10ตัวนะครับ เดี๋ยวไปส่งเลยดีกว่า ขี่ม้านะครับ10ตัวแล้วนะครับแล้วก็ ปักหมุดเลยนะฮะให้เขาวิ่งไปหา NPC เลยง่ายๆนะครับ นี่สังเกตนะครับว่ามอนจริงๆมันมีนะ เมื่อกี้ไม่รู้มันกระจายตัวไปไหนนะฮะ10ตัวส่งนะครับส่งป้าย ป้าบเรียบร้อยนะครับก็มารับต่อนะครับ Quest Alchemist นะ แล้วก็วน loop ไปอย่างนี้นะครับจนเลเวล82นะเราถึง จะไปอีก map หนึ่งได้นั่นก็คือแบบ map ทะเลทรายนะครับนี่ map นี้เลยนะครับ นี่ Daco Desert นะครับ ทะเลทรายดาโก้นั่นเอง นะก็เก็บเลเวลยัน 82 นะครับใครที่ เน้นชิวๆเนี่ยผมแนะนำว่า quest ป้าย 82 เนี่ยมันค่อนข้างที่จะใช้จำนวน monster เยอะนะครับเก็บจนเลเวล 90 กว่าไปเลยนะครับเพราะว่ามันจะมีป้ายทีก็เลเวล 90 กว่านะครับผมว่าตรงเนี้ยเก็บง่ายนะครับเก็บง่ายแล้วก็เดินไม่ไกล นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงวิดีโอ episode หน้าของการทำ quest ป้ายเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปเลเวล 82 เพื่อเทียบกันดูแล้วกันนะครับว่ามันยากง่ายอย่างไรนะครับแล้วก็EXP ที่ตอบแทนเนี่ยมันจะคุ้มไหมนะครับเดี๋ยวเรามา ดูกันวิดีโอหน้านะครับก็วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อนนะครับก็หวังว่าวิดีโอนี้คงจะมีประโยชน์นะแต่ผมทิ้งทวนอีกทีนึงนะครับว่า ตรงนี้กับตรงนี้มันก็มี quest ป้ายนะเพียงแต่ว่า monster มันไม่ค่อยน่าทำนะครับใครถนัดอย่างนั้นก็ลองดูได้นะครับไม่ว่ากันนะโอเควิดีโอนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ